สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ตลอนทัวร์ตลอนธรรม สนทนากันกับทางท่านจันทร์แห่งสันติอโศก และดิฉันกุณธิดาชวนกุลนะคะนมัสการท่านจันทร์ค่ะ
เจริญธรรมกุณธิดาชวนกุล
ไปต่อกันเลยดีไหมคะท่านจันทร์คะ
เชิญ
ประเด็นที่3และ4เอาทีละน้อยก็แล้วกัน
เชิญ
<laughs> เอา3ก่อน บางคนต้องการเอาเรื่องนี้ไปฟ้องศาลโลกไปเลย ผมอยู่ที่กัมพูชา คุณยื่นร้องไปเลย 5,000 เรื่องนะ you can put นะ 5,000 complain คุณ
ให้ไฟศาลโลกจริงๆ ฮุนเซนหรือเขมรเนี่ย เขาเป็นคนตัวเล็ก เป็นประเทศเล็กๆขนาดของเศรษฐกิจก็อยู่ในระดับประเทศยากจน เนาะ
ค่ะ
แล้วแม้กระทั่ง หลังพิงของเขาเนี่ยก็มีฝรั่งเศส ซึ่งเป็นประเทศเจ้าอาณานิคม ตั้งแต่สมัย ยึดครองอินโดจีนนะแบ่งเค้กกับอังกฤษ โดยที่ฝรั่งเศสเนี่ยก็ยึดแถบภาคตะวันออก ของอินโดจีนไป ในขณะที่อังกฤษก็ยึดภาคตะวันตก คือพูดก็พูดแต่อังกฤษยึดทางพม่ากับมาเลเซีย
ค่ะ
ในขณะที่ฝรั่งเศสก็ยึด
ทางตะวันออก
เวียดนาม ลาวกัมพูชา
ค่ะ
แล้วก็มากินพื้นที่ของประเทศไทย ในแถบภาคตะวันออกแถบบูรพาไปบางส่วนซึ่งเยอะมากทีเดียว
ซึ่งเมื่อก่อนลาวเขมรก็คือไทยหรือเปล่าคะ
ใช้คำว่าคือไทยยังไม่ได้ต้องบอกเป็นประเทศสราชของไทย
อ๋อ อ๋อ
คือจริงๆเขาก็เป็นประเทศประเทศหนึ่งนั่นแหละเพียงแต่ว่า
อ๋อ
เมื่ออ่อนแอเนี่ยก็ต้องพึ่งบารมีของประเทศ ใหญ่ซึ่งอยู่ใกล้ๆคอยอาศัยบารมี
อ๋อ
อย่าง พูดอย่างใกล้ชิดก็คือว่าเชียงใหม่ และล้านนาเนี่ย
ก็ไม่ใช่ไทย
จริงๆก็คือประเทศสราช เพียงแต่ว่า ในช่วงที่พม่าแข็งแรง ล้านนาเนี่ยก็ไปขึ้นต่อพม่า ในช่วงที่กรุงศรีอยุธยาแข็งแรงล้านนาก็มาขึ้นต่อกรุงศรีอยุธยา ถ้านับจำนวนปี สักภายใน200ปี300ปี ที่ผ่านมาเนี่ย จำนวนปีที่ล้านนาไปขึ้นต่อพม่าเนี่ย มากกว่าจำนวนปีที่ล้านนามาขึ้นต่อกรุงสยาม
อ๋อ
เพราะนั้นจะสังเกตว่าร่องรอยวัฒนธรรม ของล้านนาเนี่ย จะค่อนไปในทางพม่า ตัวอักษร ที่เขียนตามสถานที่ต่างๆของล้านนาเนี่ย
มีแบบหวัด
จะเป็นแบบพม่า
อย่างนี้ใช่ไหมคะ ม
เพราะฉะนั้นเมื่อพิเคราะห์แบบนี้เนี่ยปัจจุบันนี้ล้านนาเป็นไทย
ใช่
เราก็มักจะบอกว่าเนี่ยคือประเทศไทย แต่จริงๆหลายจุดไม่ใช่ประเทศไทยนะจะบอกให้นะ
อืม
หลายจุดเนี่ยเป็น ประเทศสราชแยกออกจากประเทศไทยสมัยก่อนความเป็นประเทศไทยเนี่ย ก็คือกรุงศรีอยุธยา ซึ่งเราไม่เรียกว่าประเทศไทย
อืม
ต่อมาก็ไปสู่กรุงธนบุรี ต่อมาก็ไปสู่กรุงรัตนโกสินทร์ ซึ่งทั้งหมดเนี้ยเป็นส่วนกลาง แต่ไกลออกไปเนี่ยก็เป็นบ้านเล็กเมืองน้อย ที่มีเจ้าอาณานิคมปกครองตนเอง
แล้วสยามนี่มาตอนไหนนะคะท่านคะ
สยามนี่จริงๆถ้าพูดอย่างไม่เกรงใจสยามมาเมื่อ สักประมาณไม่ถึง100 ปีมานี้เอง ตั้งแต่สมัยจอมพลป.พิบูลสงคราม
อืม อ๋อ
ก่อนหน้านั้นก็เป็น
กรุงรัตนโกสินทร์เหรอคะ
กรุงรัตนโกสินทร์
อืม
ก็มีตั้งแต่ เปลี่ยนกรุงธนบุรีมาเป็น รัชกาลที่1เรื่อยมา จนกระทั่ง2475เปลี่ยนแปลงการปกครอง
อืม อ๋อ
แล้วก็สืบต่อมาจนกระทั่งถึงสมัยคณะราษฎรจอมพลป.พิบูลสงคราม
ก็เลยมาเปลี่ยนเป็นประเทศสยามอย่างเงี้ยเหรอคะ
มาเป็นประเทศไทยไง
อ้าวแล้วคำ
ก็ก่อนหน้านั้นคืออาณาจักรกรุงสยาม
อ๋อ
อย่างรัตนโกสินทร์เราก็เรียกว่ากรุงสยามมาตลอด
อ๋อ
ใช่ไหม เราเรียกว่ากรุงสยามสยามเนี่ยจริงๆก็คือสยามภู เป็นคำที่หมายถึงพระพุทธเจ้า
อืม
สยามภูแปลว่าเป็นผู้ตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เอง ไม่ก็คือไม่ได้ขึ้นตรงต่อใคร ต่อมาก็เป็นไทยไทยก็คือไม่เป็นทาส มีจริงๆไทยกับสยามความหมายเดียวกัน
อืม
ก็คือไม่เป็นทาสไม่ขึ้นตรงต่อใคร ไม่ขึ้นตรงต่อใคร กัมพูชาลาว เป็นประเทศสราชที่ขึ้นตรงต่อกรุงสยาม
ค่ะ
ประเทศสราชนี่ก็ไม่ได้หมายความว่าเป็นประเทศของเรานะ
อืมเป็น
แต่เป็นประเทศที่มาขึ้นตรงต่อเรา
อยู่ภายใต้การปกครองอะไรแบบนี้
อยู่ภายใต้การดูแลเอาใจใส่เราเป็นพี่เลี้ยง เพราะนั้นจะทำอะไรก็ปรึกษาหารือ
อืม
กษัตริย์ ของเขมรเนี่ยกัมพูชาเนี่ย เวลาจะแต่งตั้งกษัตริย์จากคิงหนึ่งไปสู่คิงสองเนี่ยก็ต้องมาให้ทางกรุงธนบุรีกรุงรัตนโกสินทร์ เป็นผู้รับรู้ประทับราว่างั้นเถอะ ประมาณนั้นแต่เขาก็ปกครองกันเอง
ขอมอะคะท่านจันทร์
ขอมนี่เป็นอาณาจักรก่อนเลยนะ จริงๆประเทศไทยเนี่ยก็อยู่ภายใต้อาณาจักรขอม
เขาถึงได้เคลมใช่ไหมคะเขาถึงได้ชอบมาเคลมว่านั่นนี่ก็คือของเขาอะไรแบบนี้ใช่ไหม
ใช่ จริงๆไทยเองนี่แหละไปคิดแบบหวัดๆว่าขอมคือเขมรนะ การศึกษาประวัติศาสตร์ของไทยเนี่ย ก็มักง่าย จริงๆขอมไม่ใช่เขมรขอมเนี่ยรวมทั้งเขมร ลาวไทย และอื่นๆที่อยู่ในแถบลุ่ม เจ้าพระยาลุ่มน้ำโขงอะนะ
อา
ที่ครองอาณาจักรกี่พื้นที่ล่ะ
อา
ถ้าเธอเรียนรู้อาณาจักรเนี่ยโอ้โหเธอจะสนุกมากเลย
เคยเรียนค่ะท่านจันทร์
นั่นแหละ
คืนไปหมดแล้ว
นั่นแหละอาณาจักรกรุงสุโขทัยนะ เกิดขึ้นมาช่วงหนึ่งมีกษัตริย์9พระองค์ แล้วก็มาเชื่อมต่อกับอาณาจักรกรุงศรีอยุธยา กรุงศรีอยุธยาในกรุงศรีอยุธยาก็มี ช่วงอาณาจักรหริภุญชัยจามเทวี
อืม อาจำได้
อาณาจักรละโว
อา
นั่น
จำชื่อได้ค่ะ
อาณาจักร นพบุรีศรีนครพิงค์เชียงใหม่
อ๋อ
อาณาจักรล้านนา แล้วแม้กระทั่งกำแพงเพชรเนี่ยไหม
อ๋อ
กำแพงเพชรเชียงรายพญาเมงราย
อืม
กษัตริย์ที่เป็นสหายสามพระองค์นะ พ่อขุนศรีอินทราทิต
อืม
พญาเมงราย ต่างๆนานาเนี่ยพูดก็พูดเถอะเจ้าเมืองเมืองหนึ่งก็คือกษัตริย์องค์หนึ่งนั่นแหละ
อืม
แต่สมัยหลังๆเนี่ยเรารวบรวมการปกครองให้มาเป็นขึ้นตรงต่อศูนย์กลาง
อืม
พ่อเมืองเราก็เรียกผู้ว่าราชการจังหวัดนะปัจจุบันเนี้ย
เอาจริงๆแล้วเท่าที่ฟังเนี่ยเราไม่น่าจะมาซีเรียสเรื่องดินแดนกันเลยไหมคะท่านจันทร์คือ มันก็เหมือนพี่น้องกันไหมอะคะอืมเอาจริงๆแล้วอะ
แม้กระทั่งปัจจุบันนี้เขาก็ไม่ซีเรียสเรื่องดินแดนกันนะ คุณไปที่อำเภอชายแดนไทยเขมรสิโดยเฉพาะอำเภอบ้านกรวดนะ
แต่เผอิญ
คนบ้านกรวดเนี่ยเข้าเขมรเป็นว่าเล่นเลยนะ คนเขมรก็เข้าบ้านกรวดเป็นว่าเล่นเลยเพราะอะไรคุณจะมีขีดเส้นชายแดนก็จริงแต่ความเป็นญาติระหว่างคุณกับคนในเขมรซึ่งอยู่ตะเข็บชายแดนเนี่ย
อืม
มันเป็นอะไรที่แยกกันไม่ได้หรอกความเป็นญาติ
อืม
เพราะนั้นกฎหมายเนี่ย ระหว่างชายแดนต่อชายแดนเนี่ยจริงๆเขาอนุโลมให้กับคนที่เป็นญาติไปมาหาสู่กันนะ
อืม
แม้กระทั่งทุกวันนี้ก็ยังไปมาหาสู่กัน
ค่ะ
ประเทศในแถบ ไหนก็แล้วแต่ชายแดนเนี่ยมันมีญาติกันทั้งหมดนั่นแหละ เพราะว่าเวลาคุณขีดเส้นชายแดนเนี่ย คุณแบ่งความเป็นญาติกันไม่ได้เลย
อืม
พม่าด่านซ้าย นะคุณก็พบเลยทีเดียวว่า คนฝั่งไทยกับฝั่งพม่าเนี่ยก็ไปมาหาสู่กันในฐานะเป็นญาติ
ใช่ ด่านซ้ายก็เกือบแล้วด้วยนะคะเกือบจะต้องตกไปเป็นของฝรั่งเศสใช่ไหมคะตอนนั้นน่ะ
จริงๆเคยเป็นของฝรั่งเศสแล้ว
อ๋อแต่เราขอคืนแลกอย่างนี้ใช่ไหมคะ
เราแลกเสียจันทบุรีก็เป็นของฝรั่งเศสแล้ว
ไปแล้วอื
ใช่ไหม
ม
แล้วเราก็แลกมา
อืม
ตราดนี่เป็นต้นก็เป็นของฝรั่งเศส
อืม
ที่สุดเราก็แลกมาตั้งแต่สมัยรัชกาลที่5 ฝั่งซ้ายชายแดนไทยลาว
อ๋อ อืม
ก็เป็นของฝรั่งเศส
อ๋อ
เราก็แลกกลับคืนมา
อ๋อ
คือถ้าเราศึกษาประวัติศาสตร์แล้วเนี่ย เดี๋ยวก็อยู่ในความปกครองของประเทศนั้นประเทศนี้ไซบุรีกรันตูกรันตัน
อืม
ตรังกานูปารีส
รังกานู อืม
ก็เป็นของไทย
อืม
มาแต่ไหนแต่ไรมาแล้ว
ค่ะ
แต่ต่อมาเมื่ออังกฤษมาครอบครองพม่า แล้วก็มีสนธิสัญญาอะไรต่ออะไรก็แล้วแต่
อืม
ก็ไปเป็นของอังกฤษ แล้วต่อมาเนี่ยเมื่ออังกฤษคืนเอกราชให้กับพม่าก็เป็นของพม่า <laughs> อาตมาไป ปีนังมาเนี่ยเห็นไหม ปีนังแต่ก่อนก็เป็นของไทย
อืม
ทั้งหมดทั้งสิ้นเนี่ยอาตมาเห็นด้วยกับ คุณกุลธิดาชวนกุลนะ
ค่ะ
ว่าเรื่องชายแดนเนี่ย เราปลุกขึ้นมาเมื่อไม่นานปีมานี้เอง ว่าเป็นของรัฐไทย แต่ถ้าพูดเนี่ยถ้าอาตมาไปพูดในที่ประเจิดประเจ้ออาตมาก็จะถูกเล่นงาน ก็จะมา
อืม คือจริงๆเรื่องเนี้ยมันเกิดเพราะสมเด็จฮุนเซนแหละค่ะที่เขาเกิดอยากจะแบบปลุกกระแสความรักชาติขึ้นมาจริงๆเราก็อยู่กันดีๆอยู่แล้วอะนะ
ใช่เราอยู่กันดีๆกันมาอยู่แล้วแต่ผู้นำเนี่ย
อื ม
มันต้องการสร้างเงื่อนไขปั่นหัวจิ้งหรีดให้ชนกันแล้วก็เอาปลากัดมากัดกันนะ
อืม เออเนี่ยก็เลยลำบากกันอยู่
มันก็เลยลำบากยากเข็นสังเกตดูแม่ค้าคุณป้าคุณลุงที่อยู่ชายแดนเนาะโอ้เทินของอ่ะ อาตมาเห็นภาพเขมรเทินของเหนือศีรษะแล้วเนี่ยโอ้โหเขาไม่ได้อาศัยรถเข็นรถอะไรต่ออะไรเลย อาศัยแรงงานล้วนๆเลย ลำบากลำบนทุกข์ทรมานเป็นอย่างมาก
ค่ะ
แล้วเวลาเปิดด่านไม่ตรงกันเนี่ยเขาก็รอคอยทุกข์ทรมานเป็นอย่างยิ่ง
ใช่ อืม
แต่จะทำไงได้อะเมื่อสิ่งเหล่านี้เนี่ย มันถูกสร้างสมมุติใหม่ขึ้นมาว่าเป็นชายแดน อันนี้เป็นพื้นที่ของเราอีกฝั่งหนึ่งก็เป็นพื้นที่ของประเทศโน้น
ค่ะ
ดังนี้
นมัสการค่ะลาไปก่อนสวัสดีค่ะ